ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ทางโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับ จะได้อัญเชิญบูรพาจารย์นะครับ ผู้มีถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ที่ อำเภอหัวตะพานนี้นะครับ ขึ้นประดิษฐานไว้บนแท่นนู่นนะครับนี่ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับกำลังพิจารณาก่อนนะครับ ที่จะได้อัญเชิญ หลวงปู่ขาวนะครับ อนาลโยนะครับ ผู้มีถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ที่นี่นะครับ แล้วเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อดีตเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์นะครับ และก็หลวงปู่มั่นนะครับ ผู้เคยมาเผยแผ่ธรรมะที่นี่นะครับนี่ พระธรรมทิติยานนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ที่นี่นะครับนี่ ต่อมาหลวงปู่ลีนะครับท้าวโลนะครับ หลวงปู่สวงนะครับ พระครู สุทธิวราภรณ์นะครับ และก็พระราชปริยัตยาเอาพระราชปีชายันมุนีนะครับ อดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นองค์สุดท้ายนะครับนี่ ที่จะขึ้นประดิษฐานไว้ตรงนี้นะครับนี่รอสักครู่นะครับ